สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ You Talk Me Listen สำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับนี่แฝงบททดสอบกับสภาพจิตใจคนและกลไกทางสมองของมนุษย์เราด้วยครับ แขกรับเชิญที่จะมาเล่าเรื่องราวสุดหลอนเขย่าประสาทคุณวันนี้คือคุณบิ๊กครับ สวัสดีครับคุณบิ๊ก
สวัสดีครับ ก่อนอื่นเลยขอสวัสดีผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ เป็นเกียรติมากที่ได้มาเล่าเรื่องราววันนี้
อันนี้เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงคนจริง ๆ ใช่ไหมครับคุณบิ๊ก
ครับ ถ้ายังไงเนี่ยผมขออนุญาตเริ่มเรื่องเลยนะครับ พวกคุณเคยลืมของไหมแล้วนานไหมครับ กว่าพวกคุณจะรู้ตัวว่าลืมมันตอนไหน ผมขอเดาเลยว่าไม่ได้อยู่ดีก็เอามือตบหน้าผากแล้วด่าตัวเองว่าอ้าวลืม โดยไม่มีเหตุผลแน่นอน มันจะไม่ได้ผุดขึ้นมาในหัว โดยไม่มีปี่มีขลุ่ยถึงมีก็น้อยมาก ส่วนมากจะเริ่มจากการที่เรากำลังจะหยิบของ เปิดกระเป๋าควานหา เริ่มหาไม่เจอ เริ่มหงุดหงิด หาตามที่ต่างๆ ก็แล้วไม่มี และเริ่มสงสัยว่าหายไปไหน จากนั้นพวกคุณก็จะระลึกไล่ทวนเหตุการณ์ในอดีตสำหรับเรื่องเล่านี้เนี่ยตัวละครหลักคือชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อบิลลี่ครับ เป็นคนดี รักลูกรักเมียทำงานสุจริต วันนั้นเป็นเช้าวันจันทร์ นาฬิกาปลุกเขาตามปกติครับบิลลี่สังเกตว่ามือถือแบตเตอรี่เหลือ 2%เขาเลยวางมันชาร์จไว้แล้วไปอาบน้ำครับ แทนที่จะใส่ไว้กระเป๋าเหมือนปกติ บิลลี่หลุดออกจากกิจวัตรที่ทำทุกวันนิดหน่อย หลังเข้าห้องน้ำสมองก็กลับเข้าสู่โหมดกิจวัตรเหมือนทุกวันทุกเช้า นี่คือกลไกทางสมองครับ สมองของเราไม่ได้ทำงานแบบเส้นตรงนะครับท่านผู้ฟัง แต่มันทำงานเป็นระดับ เหมือนเวลาเราเดินไปที่ไหนสักแห่งอะครับ เราอาจจะคิดถึงจุดหมายนะครับ คอยระวังไม่ให้สะดุดอะไรระหว่างทาง แต่เราไม่ต้องคิดเลยว่าต้องขยับขาแบบไหน ต้องหายใจเอาอากาศเข้าร่างกายนะใช่ไหมซึ่งถ้าเราต้องคิดขนาดนั้นคงลำบากน่าดูครับ พอใกล้ถึงเวลาออกจากบ้าน บิลลี่กำลังคิดอยู่ว่าจะซื้อกาแฟระหว่างขับรถไปทำงานดีไหม คิดว่าจะเลิกงานทันไปรับลูกสาวลิสที่เนอร์เซอรี่ไหม เพราะถ้าไม่ทันโดนค่าปรับเพราะไปรับลิสช้าแน่นอน นี่แหละคือประเด็น สมองเรามีส่วนหนึ่งที่ทำงานเรื่องกิจวัตรแทนเราครับ เพื่อให้สมองส่วนที่เหลือไปคิดเรื่องอื่นได้ ลองคิดตามดูนะครับ ลองนึกถึงเส้นทางที่ไปทำงานครั้งล่าสุด ท่านผู้ชมจำอะไรได้บ้างครับ ระหว่างการเดินทางอะครับ การเดินทางประจำวันจะกลายเป็นภาพเบลอไปหมดทำอะไรบ่อยเข้ามันก็กลายเป็นกิจวัตรทำต่อไปเรื่อยๆ สมองส่วนคิดก็จะเลิกประมวลผลเรื่องนั้น แล้วโยนหน้าที่ไปให้สมองอีกส่วนที่รับผิดชอบกิจวัตรแทน สมองเนี่ยมันสั่งให้ทำเหมือนเดิม โดยไม่ต้องใช้ความคิดเลยครับ สุดท้ายเรื่องของการขับรถไปทำงานก็เหมือนกับการขยับขาตอนเดินแหละครับ คือไม่คิดถึงมันเลย คนส่วนใหญ่เรียกสิ่งนี้ว่าสมองไหลครับ
อ๋อ เออ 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 ใช่เลย เวลาพี่ทำอะไรนะมันจะมีกิจวัตรอยู่ มันจะทำเองโดยอัตโนมัติโดยไม่ต้องคิดเลย
แต่มันก็แอบมีอันตรายแฝงอยู่นะครับพี่ เพราะถ้ามีบางอย่างขัดจังหวะกิจวัตรของเรา มันจะทำเราพังเลย เราจะลืมมัน ถ้าพี่หรือท่านผู้ฟังอยากหลีกเลี่ยงมันขึ้นอยู่กับว่าคุณอาจจะสามารถหัดห้ามความเคยชินได้มากแค่ไหน แค่นั้นเองครับ ต่อมาที่ความสามารถของบิลลี่ในการจำว่ามือถือยังอยู่ที่บ้านขึ้นอยู่กับว่าบิลลี่ไม่ปล่อยให้สมองเข้าสู่ภาวะกิจวัตรที่คิดว่าโทรศัพท์อยู่ในกระเป๋าเรียบร้อยแล้วได้ดีแค่ไหน
กิจวัตรของบิลลี่เริ่มขึ้นครับ ทั้งอาบน้ำโกนหนวด ฟังพยากรณ์อากาศ ลิส ลูกของบิลลี่กินอาหารเช้าอยู่ พออะไรอะไรเสร็จ เขาอุ้มน้องลิสขึ้นรถ เช้านั้นลิสน่ารักมาก แต่น้องบ่นเรื่องแดดที่ส่องเข้าตาน้องเหมือนน้องยังง่วงอยู่ อยากจะใช้เวลาอันน้อยนิดตอนเดินทาง หลับอีกสักงีบ และบิลลี่ก็พาออกจากบ้านไป นั่นแหละครับ ภาวะกิจวัตรบิลลี่ลืมโทรศัพท์ครับ <laughs> ไม่ใช่ความซุ่มซ่าม ไม่ใช่ความสะเพร่า ผมไม่โทษเขาเลยนะครับ มันก็แค่สมองของเขาเข้าสู่กิจวัตรไปแล้ว มันเขียนทับทุกอย่างแหละ เพราะงั้นเลยต้องไปกันต่อ วันนั้นร้อนจัดตั้งแต่เช้า มันแผดเผาตั้งแต่เช้าเลยครับ แดดแรงตั้งแต่ก่อนที่มือถือบิลลี่ย้ำนะ ที่ลืมไว้ที่บ้าน <laughs> จะปลุกบิลลี่อีกครับ ตอนที่บิลลี่ขึ้นรถ พอจับพวงมาลัยมันร้อนจี๋จนแทบ จับไม่ได้เลยครับ แล้วก็มีเสียงลิส ขยับตัวไปมาอยู่ข้างหลังที่นั่งคนขับ เวลาก็ผ่านไป ต่อมาครับพอบิลลี่ก็ไปถึงที่ทำงาน ส่งรายงานเข้าระบบ เข้าประชุมเช้า ทุกอย่างเป็นไปตามกิจวัตรประจำวันครับปกติเลยจนกระทั่งในช่วงพักเบรก บิลลี่ไปเอากาแฟ แล้วเอื้อมมือไปหยิบโทรศัพท์ และในวินาทีนั้นภาพลวงตาทั้งหมดก็พังลง บิลลี่จำได้ว่าแบตมันใกล้หมดจำได้ว่าชาร์จไว้บนเคาน์เตอร์ ภาวะกิจวัตรได้ยุติลงครับ และนั่นแหละคืออันตรายที่ว่าครับ ตราบใดที่คุณโพยังไม่ต้องการโทรศัพท์ ตราบใดที่ยังไม่มีจังหวะที่ทำให้ภาพลวงตาถูกทำลายลง สมองคุณจะยังอยู่ในภาวะกิจวัตร มันไม่มีเหตุผลอะไรให้ตั้งคำถาม เพราะมันคือความเคยชิน มันคือผลจากการทำสิ่งเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า มันไม่ใช่เรื่องของความจำเลย ไม่มีใครควรมาพูดว่า แล้วทำไมถึงจำไม่ได้นู่นนี่นั้น ลืมได้ยังไงวะ ไม่คิดจะตรวจดูเหรอ แนวคิดแบบนี้คือ คุณไม่เข้าใจหลักการของเรื่องนี้ครับ
อือฮึอือฮึอันนี้ท่านผู้ชมว่ายังไงครับ เห็นด้วยไม่เห็นด้วย คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ
ถ้ายังไงผมอธิบายเพิ่มเติมนิดหนึ่ง
สมองบอกว่าทุกอย่างเป็นไปตามปกติ กิจวัตรเสร็จสมบูรณ์ โทรศัพท์อยู่ในกระเป๋าเรียบร้อยแล้ว จะมีเหตุผลอะไรต้องสงสัยจริงมะ บิลลี่จะไปนึกถึงโทรศัพท์ที่วางอยู่บนเคาน์เตอร์ได้ยังไง ถ้าไม่มีเหตุการณ์อะไรมาเตือนว่าให้เช็คโทรศัพท์ สมองเข้าโหมดกิจวัตรและส่วนของโทรศัพท์ของบิลลี่มันต้องอยู่ในกระเป๋าไปแล้วตั้งแต่เช้า คุณผู้ฟังคิดว่ายังไง อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมหน่อยที่ใต้คลิปนะครับ กลับเข้าเรื่องเราครับ วันนั้นแสงแดดเหมือนต้องการแผดเผาทุกอย่างครับ หมอกช่วงเช้าสลายกลายเป็นความร้อนรุ่ม ณ ตอนบ่าย พื้นถนนยางมะตอยพองตัว ไอความร้อนประทุออกบนพื้นถนนจนสามารถเห็นได้ด้วยตาเปล่า คนแถวนั้นเปลี่ยนจากกาแฟเป็นสมูทตี้เย็นๆ ทุกคนถอดเสื้อคลุม ถกแขนเสื้อม้วนขึ้น คลายเนคไท หน้าผากนี่เหงื่อแตกพลั่กเลยครับ สวนสาธารณะเต็มไปด้วยคนอาบแดด กรอบหน้าต่างแทบจะบิดงอจากความร้อน อุณหภูมิยังคงพุ่งสูงเรื่อยๆครับ แต่โชคดีของบิลลี่ <laughs> ที่ทำงานมีเครื่องปรับอากาศ พอถึงเวลาใกล้เลิกงาน แดดก็เริ่มเบาลงครับ ถึงจะผ่านวันไปแล้วบิลลี่ก็ยังแค้นตัวเอง ด่าตัวเองเรื่องลืมมือถือ ตอนบิลลี่ขึ้นรถขับกลับบ้าน ความร้อนทั้งวันอบอยู่ในรถทำให้กลิ่นอบอวลบางอย่างโชยออกมาจากที่ไหนสักแห่ง พอรถแล่นมาถึงถนนหน้าบ้าน ก็เห็นภรรยาบิลลี่ยืนรอต้อนรับที่ประตูบ้าน
และเอมิลี่ล่ะคะคุณ
บิลลี่สะดุ้งโหยงเลยครับบ่นในใจตัวเองว่า
แค่ลืมโทรศัพท์ยังไม่พอ ฉันยังลืมลูกไว้ที่ nurseries อีก
พูดจบก็ได้สติ บิลลี่บึงขับรถกลับไปทันที บิลลี่เตรียมหาข้ออ้าง คิดว่าจะพูดไงดี ดูท่าจะโดนค่าปรับจากการมารับลูกสายแน่นอน หรือจะพูดคำพูดหวานๆแก้ตัวดี จนกระทั่ง บิลลี่เห็นกระดาษแผ่นหนึ่งแปะอยู่หน้าประตู
เนื่องจากการบุกรุกและทำลายทรัพย์สินเมื่อคืน กรุณาใช้ประตูด้านข้าง เฉพาะวันนี้เท่านั้นค่ะ
บิลลี่บ่นพึมพำเมื่อคืน อะไรวะ ประตูก็ยังดูปกติอยู่เมื่อเช้า หลังจากนั้นเขาก็แข็งค้าง ขาเริ่มสั่น ความคิดที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นทิ่มแทงเข้ามาในหัว พวกโจร การเปลี่ยนแปลงของกิจวัตรเราไม่ได้มาที่นี่ตอนเช้า
โทรศัพท์ฉันอยู่บนเคาน์เตอร์
ฉันขับรถเลยโรงเรียนไป เพราะกำลังดื่มกาแฟและคิดเรื่องอื่น มือถือฉันอยู่บนเคาน์เตอร์
เธอขยับที่นั่ง
ไปอยู่หลังเบาะคนขับ เธอไม่ได้อยู่ในมุมกระจกมองหลัง
มือถือฉันอยู่บนเคาน์เตอร์
เธอพลอยหลับไป เพราะแดดไม่ได้ส่องหน้าเธอแล้ว เธอไม่ได้พูดอะไรตอนฉันขับรถเลยที่โรงเรียน
โทรศัพท์ฉันอยู่บนเคาน์เตอร์
เธอเปลี่ยนกิจวัตรโทรศัพท์ฉันอยู่บนเคาน์เตอร์ เธอเปลี่ยนกิจวัตรแล้วฉันก็ลืมส่งเธอลงจากรถ 9 ชั่วโมง รถคันนั้นแดดร้อนขนาดนั้น ไม่มีอากาศถ่ายเท ไม่มีน้ำ ไม่มีพลังพอจะออกจากรถเอง ไม่มีความช่วยเหลือ ความร้อนนั้น บิลลี่ค่อยๆเดินไปที่ประตูรถ ไร้ความรู้สึก บิลลี่ดูเหมือนจะช็อกไปเลย ร่างกายเคลื่อนไหวแต่จิตใจเหมือนหลุดโลกไปแล้วครับ บิลลี่ค่อยๆเปิดประตูรถ มือถือบิลลี่ยังอยู่บนเคาน์เตอร์ และลูกสาวของเขาเสียชีวิตแล้ว ภาวะกิจวัตรได้ยุติลง